โอเคนะผมก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผม Roleplay Gaming เช่นเคยนะผม คลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มทีมแบกแรงคนในแชทโลกอีกเหมือนเดิมนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องผมด้วยนะครับผม ส่วนใครที่อยากติดตามผมในช่องทางอื่นนะผมผมมี Facebook ให้ติดตามนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากเข้า clan ผมก็สามารถทักมาทาง Facebook นี้ได้เลยนะครับผม ส่งสกอร์ สี่สี่ แล้วก็สกอร์ rank ใหญ่ทีมนะครับผมจัดอันดับด้วย มาทางเฟซผมนะครับผม ถ้าใครผ่านผมก็จะเรียกมา test นะ ถ้าใครไม่ผ่านผมก็จะบอกว่าไม่ผ่านนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอในเกมกันเลย
ไอ้ไหนเหี้ยเปิดไมค์คุยกูแป๊บเดียวแล้วก็หายไง
ไอ้เชี่ยเพื่อนตึงเกินที่ดู damage ผมดี damage ศูนย์ไอ้เชี่ยวิ่งไปยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่เปิดไมค์คุยได้นะเพื่อนหนูไม่กัด
แม่งสองคนโดดปาดผัวเมียเมื่อกี้
แค่เสียใจเฉย
เจอ clan โมโม่คอนโด ซี จี โมโม่ หน้าจอต้องปรับแสงให้เองวะ
ไอ้สัตว์
ๆอะไร
เครื่องน่าจะร้อน
กู
ฮะ
หลุด
แล้วมึงออกหาพ่อมึงจะพับจอหาแม่มึง
ดาวนึง
Skill cooldown อยู่
โอ้ยเหี้ยนี่ไม่โดนระดับทับตายกูพ่อ
โอ้โห ทำไมไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยวะ
เอ้ย
ตัวเดียวเพื่อนตัวข้างบนตัวเดียว
เสียใจกันอยู่เหรอ
เอาให้หมด เอาให้หมด
ตอบ
สวย
ตึงตึงตึง
มาดิ
The glory is
โจ
สองศูนย์
mine,
กระจกที่จ
แล้วอ่ะ
but I still honor the fallen.
ากจูกระจกในปากเธอน่ารักดีครับจุกจิกที่หน้าผาก เสียใจ แต่ไม่เป็นไรแค่นี้อยู่ได้ มองหน้าไหมอะพี่ ยังจะมองอีกยังยัง
เอาจริงเหี้ย
ไอ้สัส
เขาพูดอะไรกัน โอ้โห
ขาแม่มึงอะไอ้เหี้ย
พ่อ
พ่อมึงอะควย
เพื่อนกันนะสองคนนี้ ด่ากันเป็นปกตินะครับผม
เอ้ยมายืนที่เดียวกับกูได้ป่ะอีแก่
โดน แบบพ่อ
อะไร
อ่ะ ป่วย
ทำไม
โคตร
ควยอะไรไอ้สัส
หน้าจอผมแม่งปรับแสงให้เองวะ
ตาย
ใจเย็นนะครับเพื่อนๆ
โอ้โห
พี่ๆน้องๆทุกคน
ควายจริง
ว้า
มึงอะควายจริง
นี่ไง อัดตัว
ไม่แกยิงมึงดิ มึง
อะไร
มึงยิงมัน
ยิงเหี้ยอะไรมึงเห็นไหม
จะดาวน่ะ จะดาวน่ะ เจ็บน่ะ
ดาวเหี้ย
ไอ้เหี้ยถึงกับโดดเลยสวย
โอ๊ย
พ่อมึง
เหี้ยแม่มึงเหรอเหี้ยแก่
เกมยิงปืนไอ้ควาย
มาดิ
ต้องแชร์ไหมแล้วกูต้องแชร์ไหมศูนย์คิวเนี่ยฮะ
ทำไมมัน ไอ้
ไอตัวนั้นถึงกับโดดเลยเมื่อกี้
ศูนย์คิวเนี่ยกูต้องแชร์ไหม
The glory is mine,
เงียบปาก ดิ
but I still honor the fallen.
กูมีปากไว้ทำไร
ไว้แต่เข้าของมึงอ่ะหรือว่าโอม
อยากแดกตีนอดีตสัตว์
โห
ไม่อมหรอกควรไม่ได้โง่ กูคุยกันตั้งแปดวันแล้วถึงเนี่ย
เพื่อนกันได้กันทุกวัน
<laughs> ช่างมันเถอะมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปคนเราต้องอยากรู้อยากลองเป็นธรรมดา โอ้ย
เชี่ย เขาไม่วิ่งตั้งแต่ตอนนี้ผมล็อกเฝ้าอยู่ปะ ซ้ายมาซ้ายมา
พี่หนูขอคิวหน่อยพี่
ระวังนะข้างหน้าเลย
ถ่วงคิวเฮีย ขอคิวจะตายกูก็ไม่เอานะ
ทำไมไม่โดนวะ
เปิด
ร้อยกว่าครับคน
เออ
นี่ไงลูกซองขอแล้วกัน
อยู่ด้วยอุ้มกูอยู่ด้วย
ลูกกระสุน
ไปไกลๆตีนที่รำคาญ
อ้าวลูกกระสุนไม่ขึ้นอ่ะเออ
ไม่อยู่ร่วมกับหมาอย่างเงี้ย
พบศัตรูแล้ว
ใจเย็นนะวัยรุ่น
ขอโทษ
เออ
เยี่ยมเลย
ไปดิ ไหนไปดิไหน
เก็บ
เขามีตัวโคบนะ
ไหนโอ้โหสุดยอด
ดาว
ที่สองกู
สวย ตัวเดียวตัวเดียว
กูนี่มันควายจริง
ตัวโคบตัวเดียว จะดาวแล้ว
ๆกูกูขอ
มาดิ
ว้ายถูกคิว
กดเกมดีกว่ามันดูสนุกว่ะ มันไม่ใช่หรอกแบบมันมีคนคุยไงมันมีเพื่อนคุยไงมันเลยแบบ
ทำไมมันง่ายจังวะ
คลิปมันเลยแบบยังไงอะน่าดูขึ้น
ดาเมจกูไอ้สัส
โอเคเดี๋ยวเรากดอีกเกมดีกว่าเพื่อนเขาน่าจะเล่นต่ออยู่นะ
Good. The Yagami's name will live onward.
อ่ะด่านอะไรวะคน ดู
ไอ้เหี้ยนอน
I will ensure the Yagami name lives on.
เฮ้ยมันมีด่านนี้ด้วยเหรอวะ
คิดถึงตัวตัวตัว
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ไหน
ไอ้ผมเพิ่งเคย
อะไร
I will ensure the Yagami name lives
กดเจอเนี่ย
แล้ว
on.
แต่คิดถึงนิดเดียว
อ้าว
แล้ว
คิดถึงนิดเดียวมึงแต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยมันไม่ออนจริงๆนะเว้ยมึงกูเห็น
หมาแม่งก็ พยายามแบบเติมเอฟเฟกต์ให้คลิปกูจังเลยดูดิ
มันไม่ออนนานมากสองชั่วโมงอีกแล้วอะปกติมันจะออนทุกแบบ
เห่าไม่หยุดเลยอะ
มัน
กูเข้าไปดูทีไรก็แบบหกนาทีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ว่าเกี่ยวใคร
มึงว่ามันทำอะไรวะ
เขาเล่นยังไงกันอ่ะด่านเนี้ย
ชักว่าแม่มึงไอ้เหี้ยชักว่าไม่ออก
เฮ้ยใจเย็น
เนาะ จะลากหัว
ข้างหน้า ตรงกลางมาตัวหนึ่งวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะดาว โอ้โหเฮ้ยผมสาดยิงเข้าหัว โอ้โหเขาซ้อนกันน่ะ ดู damage ดิสองร้อยกว่า เดี๋ยวตัวผู้ชายเจอผมผมบอกแค่นี้แหละ
หลังมา หลังมา
ขี้เสือกไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวเจอกัน
เพื่อนมาเพื่อนมาเร็วๆเพื่อนมาช่วยหน่อย ไอ้นายยิว
เพื่อนเขาหลังเลยเพื่อน
เพื่อน
เพื่อนเพื่อน
เออ
เพื่อน เพื่อนลงมาชุบได้เพื่อนลงมาชุบแล้ว สวยสวยชุบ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  อ้าว โอ้โห
จบเลย
ไอเสื้อขาวเดี๋ยวเจอผมผมบอกแค่นี้แหละ เดี๋ยวเจอกันหนุ่ม
I make mistakes,
คิดถึงนิดๆก็ พอแล้วนะ
but I always come back.
คิดถึงฉัน
มา
รักมากไป
เดี๋ยวเจอกันพ่อหนุ่ม
รักจะตายคนตายก็คือฉันนี้เนี่ย ข้างบน
สวย
อุลาขอโทษพี่
ไม่เป็นไรครับ
รอด้วย
ผมยิงไปสามสี่เมตรเองเมื่อกี้ แต่ปืนผมแรงอยู่
โอ้ยอย่าเพิ่งแจ้งเตือน
กลัวโดนหล่อยชิบหายเลยยังไง เดี๋ยวผมปาดให้ตัวผู้ชายก่อนเลยอันดับแรก
น่าจะเป็นตัวนี้แหละ
มาแล้วไงมันจะหล่อย
ห้าร้อยไอ้สัตว์
โอ้โหแม่งชอบหล่อยจังวะ ตัวเดียว
ดาวตัว
สวย แม่งยืนรอกูอย่างกับอะไรนี่
จบก็จบที่นางมันก็ทุนกัน คิดถึงเขา
หน่อย
ซื้อรายการหมดแล้ว
ซื้ออันนี้ดีกว่า
ขอตังค์
ระเบิด
หมดจริง
ขอตังค์
ปาระเบิดตึงๆสไตล์โรเพ
ไม่มี
ขอทานเนี่ยอะไรตังกูหมดเหลือศูนย์เนี่ย
หมามันเป็นอะไรของมันวะคนดู
มึงขอปุ๊บพวกกูปั๊บปั๊บปั๊บเลย
แม่งเห่าทั้งวันเลยอะมันเป็นอะไรอะ
เหี้ย
ไอ้เชี่ยอยากย้ายบ้านวะ
กูยังใช้กรอบสองอยู่เลยสัตว์
คนข้างบ้านผมเขาเลี้ยงกันอะ
ไปดิไหนมันไม่ใช่ไหนนี่หว่าไปนี่
ไม่เข้าหัวเลย
กูยังไม่อาบน้ำเลยว่ะชุดพละอยู่เลย อยู่ด้วยพี่
ตึงตึงตึงเกมนี้ ขออนุญาตรอนะไม่เจอใครสักคนเลยเจอแล้วเห็นแต่แขน ยิงได้นะคนดู สวย
โหกูตกสุดยอด
ดาว
พี่ทำใจไว้ดีๆก่อนนะพี่หนูกำลังไปช่วย
โอ้ thank you เลยพ่อหนุ่มลูกซองควง
อุ๊ย ไม่เอานะอย่านะ
ไอตัวนี้โดนผม ขอแค่โผล่ ขอแค่โผล่ ไอ้เหี้ยเกมแรกทำกับผมไปเยอะไอ้ตัวเนี้ย
กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้
ผมบอกแล้วผมจะเอามัน
คนตาบอด
แม่งวิ่งลุมผมมากับเมีย
แล้วกูกดทุกคนเลย
Glory is mine, but I still honor the fallen.
ฉันไม่เข้าใจ
สองหนึ่งแล้วสองหนึ่งแล้ว
ทำไมนอนเองก็ไว้
Need equipment.
เกลียดว่ะ เลิกรักก็คือต้องเกลียดทำไมเขาไม่ทำหน้าเหี้ยๆวะ โอ้ยเหี้ยไหนหน้าหีบังอะแม่งอะ
ตัวหนึ่งเห็นแต่แขนไอ้ผู้ชายน่ะ ยิงได้นะ
มันจะลงมาพอ
ไม่หัวเลยวะ
อุ้ยเพื่อนซูมหน่อยเพื่อน
ซุป
เพื่อน
ซ้ายมือไปตัวหนึ่ง
เพื่อนชุบเพื่อน thank you
ดาวอะไรอะไร แป๊ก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 เงี้ยแหละ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเพื่อนโอ๊ย
ไอ้อุ้มดาวหน่อย
สไน
Thanks.
ไอ้เหี้ยตัวนั้นสไนปะ
เละ
มัน
แปลกๆแล้วไง โดนสไนล็อกขาดเลยไง ดู โหแม่งมันล็อกผมขาดเลยอะ
จะเข้ามาชาร์จใครมึงเช็คประวัติเขาด้วย
เย็ด ชาร์จเลยละกัน
เฮ้ยใครหยิบ
เหี้ยอะไร
ปืน ใครหยิบปืนไดชาร์จแม่งไว้แต่ปืนพกไอ้เหี้ย
โห
จี สิบแปด รั่วเลย
The glory is mine, but I still honor the fallen.
อยู่ในปาร์ตี้รถน้ำเป็นบายเออ
อุ้มขอดาวหน่อยอุ้ม
เหลือพันห้า ขอไม่เหลือ
เอา
สามหนึ่งไวจัง
เอาอันนี้
Need equipment. Thanks.
สามหนึ่งละโอ้โหใครเขาฆ่าไปเจ็ดคิวแล้ววะน่ะ แบ่งคิวผมหน่อย
อืมตั้งไอ้ว่าได้ถึง
จังหวะมาก
เขาพันยาอยู่เพื่อน ดาวสไนตัวเดียวเหมือนเดิม
อุ้ยโดนลูกหัวไปร้อยสี่สิบเอ็ดเพื่อน
ยิงไม่ได้อะ
Thanks.
นี่ไงมาดิ ไอ้เชี่ยแม่งหมาเห่าตั้งแต่แบบเปิดคลิปยันท้ายคลิปอะเกมนี้เพื่อนได้ เอ็ม วี พี ป่ะ
Good.
ต่อหรือเปล่า
The Yagami's name will live onward.
เขาโอเคนะผมคนดูถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย